จ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ยายอวดพาเข้าโคกเนาะค่ะ ยายอวดมาพ้อดอกดินจ้าเพื่อนๆ เพื่อนๆ เคยเห็นบ่ นี่ค่ะ ดอกดิน ดอกดินบ้านยายอวด อยู่โคกบ้านยายอวดค่ะ หลายหลาย เพิ่นว่าเป็นสมุนไพรแก้เบาหวานได้ค่ะ นี่เฮาเก็บไปตากแดดแล้วเฮาก็ซงเป็นคือซา ซงคือซากินแก้เบาหวานได้ค่ะ ลดน้ำตาลในเลือดได้ ยายอวดมาพ้อแล้วก็เลยถ่ายรูปสดละค่ะ ห่าลางคนผู้เฒ่าห่าลางคนก็บ่ฮู้จักเด้เพื่อนๆ นี่จ้า ดอกดินลักษณะเป็นจั่งซี้ เพิ่นเอาไปเฮ็ดขนมก็ได้เด้อค่ะเพื่อนๆ นี่ ดอกดินนี่ เฮ็ดขนมข้าวก่ำ เฮาคั้นน้ำ เฮาปั้น แล้วบัดนี้เฮาเอาแต่น้ำไปแช่ข้าวมาไว้จักคืนหนึ่ง แล้วก็ไปนึ่งค่ะเพื่อนๆ ไปเฮ็ดเป็นข้าวก่ำได้ค่ะ นี่ค่ะ ดอกดินค่ะ ดอกดิน ดอกดินบ้านยายอวดหลายอยู่ค่ะ พุ้น เต็มเลยนี่ ถ่ายมาให้เบิ่ง ยายอวดก็สิเก็บเอาล่ะค่ะ เก็บเอาไปเป็นยา ยาต้ม ก็สิลองไปเฮ็ดเบิ่งคือเพิ่นเบิ่งเนาะค่ะ ว่ามันสิเฮ็ดได้บ่ เพิ่นว่าเฮ็ดได้ ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ จ้า สวยงามค่ะ สวยงาม ดอกดินค่ะ ดอกดินค่ะ อู้ย ดูสิคะ สวยงามมากเลย จ้า